หนาคุ้มเหนียวยังไงเดี๋ยวดูนะครับลักษณะการโค้งงอครับขว้างแรงๆเหยียบ ครับ
ทดสอบคุณภาพนะครับ ก่อนจัดส่งคุณณัฐดนัยนะครับ จังหวัดยโสธรนะครับ สั่งเป็นรุ่น Super Stronger นะครับ ตัวนี้ความหนาอยู่ที่ 3 มิลระยะไกลนะครับ ควรหาพื้นที่เล่นนอกบ้านที่โล่งกว้างเท่านั้นนะครับ ตัวนี้ก็จะทดสอบให้ก่อนจัดส่งนะครับ โดยที่มีเลขการทดสอบ F894 นะครับ เดี๋ยวไปชมคลิปการทดสอบภาคสนามก่อนจัดส่งกันเลยครับ
F894 นะครับมาในรุ่น Super Stronger ความหนา 3 มิลระยะไกลนะครับโอเมก้าลายเฉพาะตัวตามนี้ครับ หาที่โล่งกว้างนะครับโอเคไปเลยครับ งูยอดเสาธงเลยครับมาแล้ว จะรับได้ไหม ปึ๊บโอเครอบเดียวพอนะครับเดี๋ยวสินค้าช้ำนะครับผ่านครับ
สินค้าทดสอบคุณภาพเรียบร้อยนะครับ หมดห่วงเรื่องคุณภาพ ลูกค้าโอนตังเรียบร้อย เดี๋ยวทางร้านจัดส่งให้ ขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวเรามาเริ่มวิธีการจับกันเลยนะครับขั้นแรกนะครับ กำหมัดครับให้เหมือนเราจะชกมวยนะครับกำหมัดนะครับ ต่อมานะครับนิ้วโป้ง มาไว้บนนิ้วชี้นะครับในลักษณะนี้นะครับ ทีนี้เราจะจับบูมเมอแรงนะครับจับอย่างไรให้สังเกตที่เล็บนะครับจับแค่โคนเล็บนะครับจะดีที่สุดเลยนะครับ แบบนี้นะครับ โคนเล็บ เราอยู่แค่นี้นะครับจับเท่าโคนเล็บนะครับ จะได้ในลักษณะนี้นะครับเสร็จแล้วดันบูมเมอแรงมาให้ติดหลังมือเลยครับ หักข้อมือขึ้นนะครับ ตั้งศอกให้ตั้งฉากขนานกับพื้นนะครับท่าคล้ายๆกับปาลูกดอกนะครับ ก่อนขว้างนะครับจับหลวมๆนะครับไม่ต้องบีบแน่นนะครับหรือแกว่งก่อนเอาความรู้สึกหลวมๆไว้ดันให้ติดหลังมือนะครับ ข้อศอกหันไปด้านหน้านะครับคล้ายๆปาลูกดอกนะครับตั้งฉากแบบนี้ข้อมือหักมาแบบนี้นะครับการขว้าง สะบัดข้อมือออกตัวในแนวตั้งระดับสายตานะครับแล้วก็สะบัด ให้เขาหมุนรอบตัวเองเยอะๆการหมุนรอบตัวเองเร็วๆแล้วบูมเมอแรงจะเลี้ยวกลับนะครับอย่าขว้างออกตัวแนวนอนแบบนี้นะครับห้ามเลยนะครับ โอเคครับ
ก็เพราะว่าตัวฉันเป็นอย่างบูมเมอแรงขว้างไปยิ่งแรงยิ่งกลับมาเร็ว ฉันเป็นอย่างบูมเมอแรง